พี่กุ๊กไก่บอกโลกขาวขึ้นมากใช่ครับคอลลาเจนครับลองทุกวัน ทั้งคอลลาเจนด้วยทั้งสครับด้วยแหละ ขัดขึ้นขัดนะครับ สครับเนี่ยผมเอามาเปิดผิว แต่โลชั่นผมก็ไม่ได้ทาน น้อยมากเพราะว่าชอบลืม แต่ขัดเนี่ยขัดอยู่ นานทีก็รู้สึกว่าจะพอกผมก็ ไปพอกครับ พอกแบบนานเลยแหละ เหมือนที่วันที่ผม เอาตัว test คอลลาเจนมา test เนี่ยผมก็ทั้งขัดไปด้วยลองคอลลาเจนไปด้วย มันจะสว่างใสขึ้น มันรู้สึกได้เลยว่าเราขาวขึ้นจริงว่ะจริงๆนะผมก็รู้สึกว่าผมขาวขึ้นมากนะ ขาวมากเลยแหละ เราย้ายไปใสไปกระบี่ มันไม่เตือนขึ้นปีอีกแล้วคลิปเราไลฟ์เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร ใครรีบกดก็รีบกดเลยนะทุกคน เหลือให้50ออเดอร์เอง คนละออเดอร์เนี่ยหมดเลยเนี่ย คนละออเดอร์เอาขอหมดทั้งโรงงาน199ครับได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็น flash sale ได้ทุกคนแน่นอน ขาวขึ้นขาวขึ้นครับ กลับลาวคราวนี้ไปนานไหมไม่อยากให้ไปนานช่วงนี้มีคนก่อกวนน้องเป็นห่วงน้องไม่มี ไม่มีใครก่อกวน มันมีสีปากแดง ก็ดีนะมีสีปากแดง ทุกคนกดได้ไหมกดได้เลยครับผม1กระปุกละ250กรัมใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะครับ ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะ1กระปุกเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เป็นมะขามนะครับเก็บได้นานไป2ปีเลย ตัวนี้ เก็บได้นาน2ปีเลยนะ ขัดเนี่ยแนะนำให้เอาน้ำเนี่ยใส่ตัวก่อนแล้วค่อยเอาไปขัดนะครับ เพราะว่ามันโดนน้ำปุ๊บมันจะขัดง่ายขึ้นนะครับ เอาไหมเอาเปล่าใช้ดีจริงค่ะสั่งมาแล้วผิวนุ่มขึ้นจริงครับผมใช้ดีจริงนะครับตัวนี้ ได้ดีดีจริงๆเลยแหละ แบบดีมากเลยว่ะ ความดีคือเลิศครับบอกที่หนึ่งเนี่ย ความดีเนี่ย ดูดิทุกคน อ่ะคนละหนึ่งเซตกดเลยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับเจลานสตาง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ติดตามด้วยนะ เวลาว่างไปไม่มีครับไม่มี คนไหนพิมพ์ไม่ดีหับอานาโลเห็นแบบมีเหรออยู่ไหนวะ มีนะไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี พิมพ์ไม่ดีไม่มีเลยนะทุกคน คนพิมพ์มาคือสิ่งที่ดีๆหมดเลยนะครับ โอ้โหหาวนอนแล้ว คนขี้เกียจจังเลยหาวนอนบ้าง เคยขึ้นเสียงกับน้องย่าไหมคะอยากรู้ว่าเราขึ้นเสียงดังเป็นยังไง ถ้าผมขึ้นผมน่ากลัวนะผมบอก แต่ส่วนมากจะไม่ ขึ้นเสียงหรอก ผมก็เป็น คนพูดอย่างนี้อยู่แล้วน้ำเสียงผมอาจจะภาคนี้ครับน้ำเสียงผมอาจจะเหมือนปกติ เหมือนชาเย็นๆแต่มันเป็นคือเสียงปกติของผม เป็นคนที่น่ากลัวมาก คนลาวอาจจะรู้นะ น่ากลัวแบบน่ารัก อ่ะ กดหรือยังครับทุกคน กดหรือยัง โอ้โห คนกดมาเยอะมากเลย 3 คนครับผม อ่ะ กดไม่กด กดเลย ให้เวลาอีก 6 นาที อีก 6 นาทีนะ วันนี้ก็แบบไม่ได้ค่อยเน้นขายมากนะครับ คุยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาขายแบบจริงจังกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ 50 กระปุกสุดท้ายครับ ผมว่าเขาเลย 1 เซตเนี่ยแย่งกันแน่นอนเลย ใครได้ก็คือคนนั้นได้ เห็นว่าอยู่บนฟ้าคืออะไร เห็นอะไรคะ เห็นเทวดา หยอก ไม่ได้เห็นอะไร เห็นแบบ ไฟ เห็นแบบเหมือนฝัน เหมือนมันมีอีกโลกหนึ่งมันอยู่ข้างบน ถ้าหมดแล้วหมดเลยใช่ไหมครับมะขาม ใช่ครับ หมดแล้วหมดเลยนะ มิติหรอครับ อาจจะใช่ เหมือนเราฝันนะ เราอาจจะฝันจริงๆแหละ <laughs> ฝัน เหมือนฝันมากเลย เหมือนไม่ใช่ เหมือนจริงมากเลย ทุกคนเคยฝันแล้วมันเป็นจริงไหม เคยฝันแล้วเป็นจริงนะ ผมเป็นบ่อยมากเลยนะ ฝันแบบ เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย เรารู้สึกว่าเราคุ้นๆว่ะ เหมือนเราเคยเห็นภาพนี้จากตรงไหน หรือว่าแบบเคยเห็นมาก่อน หรือเราเคยทำมาก่อน จริงๆแล้วคือฝัน เราเคยฝันใน เราเคยฝันแบบ ฝันอะไรวะ ฝันมาก่อน แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือเรากำลังจะทำเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเคยฝันมาก่อน เดจาวูค่ะ เดจาวูคืออะไร ผมไม่รู้เลยนะอธิบายให้ฟังหน่อย คอลลาเจนเปิดตัววันไหนคะ เร็วๆนี้ครับคุณพี่วันนี้ก็ลองตัว test ไปอีกแล้ว ลองไปอีกแล้วก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ อาจจะปรับอีกนิดนึงก็คือโอเคเลย อีกนิดเดียว แต่มีอันนึงโอเคแล้ว ไม่นานเกินรอครับผม เดี๋ยวรอย่ากลับมาตอนเย็นก่อน หรืออาจจะพรุ่งนี้อาจจะคุยกัน เรื่อง คอลลาเจนว่าตัวนี้ดีตัวนี้หรือไม่ดีเอาตัวไหน เดจาวูคือสิ่งที่เราเคยเห็นเกิดขึ้นจริงๆอ๋อมันคือเดจาวูเนาะ เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย พันเล็กทำไมชื่อไม่ถูก มัน <laughs> อาจจะในชาติหน้าครับผม เบิ่งไล่ไอโลน้ำเนี่ยหลับทุกทีเลยโอ้โห ขอกดคนละหนึ่งเซตหน่อยคอลลาเจนมีกี่รสคะ อาจจะแบบ รสหนึ่งรสเดียวนะครับ แต่จะมีวิตซีด้วย เหมือนเราจะทำเหมือนแบบว่าเอามาผสมเข้ากันแล้วมันโอเคนะ โดยไม่ต้องไปกินแยกอะไร เดี๋ยวลองก่อน ยังอีกเยอะ เพราะว่าเราต้องลอง ลองจนมันดีนะ แต่เพิ่งลงเดี๋ยวแม่จะสั่งได้เลยครับแม่ แม่ไพขัดบ่อยเลย ทำคู่กันเหรอคะอาจจะใช่ครับอาจจะเป็นคู่กัน อาจจะเป็นคู่กันครับเป็นคู่กันแล้วก็เป็นเซต เพราะวันหนึ่งเนี่ยต้องทานวิตซีกับคอลลาเจน ให้มันบำรุงไปด้วยกัน ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวรอก่อน กำลังเทสอยู่ ตอนนี้ก็ไฟเบอร์อะไรก็หมดเลยเหลือแค่ มะขามอย่างเดียวนี่แหละมันเหลือแค่50ออเดอร์เอง ไล่แบบชิวๆครับวันนี้ กดสั่งเลยครับ คนกำลังสั่งมาเลยตอนนี้กลัวจะได้ตัวที่ใช่อโลเทจนขาวใสเลยใช่ จนขาวจนใสเลยเนี่ย จนขาวจนใสจนงง คนก็บอกว่าทำไมขาวใสขึ้นจังเลย เทสอยู่ทุกมื้อนี่เด้ ให้ว่าจังได๋ซะนะ อ่ะ กินคอลลาเจนหน่อยสักหน่อย ตอนนี้ก็เป็นคอลลาเจน สีนี่แหละ มันจะมีรสอะไรนะ สตรอเบอรี่นี่ผมจะไม่ทำ เพราะว่ามันเป็นรสของไฟเบอร์ เพราะว่ารสชาติมันเหมือนกันครับ รสชาติมันอร่อยเหมือนกันเลย ผมก็เลยว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ไปแล้ว เพราะเราก็ลองเราก็มี มันเหมือนกันเป๊ะๆเลยแหละ มันอร่อยมากๆ แต่มันไม่เป็นคอลลาเจน เป็นวิตซี ผมเลยไม่เอา ทับทิมก็มีรอมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะหาตัวที่ไส้ที่สุดนะครับ และอร่อยที่สุด สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากได้เป็นแบบเม็ดกินง่ายดี ใช่ ผมก็ว่าเป็นแบบเม็ดกินง่ายดีนะ แต่ลงเขียงส่วนมาก เขาบอกว่าเขาอยากกินเป็นแบบน้ำมาสั่น แต่จริงๆผมอยากได้เป็นเม็ดก็คือกินก็คือจบมันง่ายมากเลยสำหรับผมนะ เข้าปากปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย ออกฤทธิ์อยู่ในท้อง อันนี้มันไม่มีรสครับ มันเป็นแบบกลิ่นแบบสตรอเบอรี่อ่อนๆ อันนี้สั่งแล้วนะ ขอบคุณครับ ทำรสขนุนบ่ มันลมมี่บ่ มันบำรุงอยู่ดิตรงนี้ มากดสั่งได้เลย กดสั่งได้เลย วิตซีเนี่ย อร่อย อร่อยละ อาจจะเพิ่มแค่ปรับขึ้นแทนนิดนึง วิตซีส่วนมากก็จะเป็นน้ำส้มเนาะ เพราะว่ามันจะได้สารสกัดแบบ 100% ก็คือเป็นส้มนะครับ สิวที่ขึ้นมานี่ เอาไปละ บ๊ายบาย ใครสั่งก็กดได้เลยนะ เพราะออเดอร์ชั่วโมงหนึ่ง บ๊ายบาย แม่ เรโร่หน่อยค่ะ ใครหมดแล้วค่อยสั่งนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันจะหมดก่อนพี่ๆ แค่นั้นแหละ เพราะมันจะหมดก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปชาร์จโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นไม่มีแบตไลฟ์นะ